โล โลโลหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด เนี่ย ขอโอกาสครูบาอาจารย์แล้วก็คณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมเนาะ อ่า เช้าวันที่สิบเจ็ด นะ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ช่วงนี้ ความเชื่อ ฮะ อ่าความเชื่อของแต่ละคน อ่า มัน เป็นจริงเป็นจัง เนาะถ้าเชื่อมากนะ <coughs> ก็เหมือนกับ ไอ้ช่วง กับสาวผลสาวงามเมืองโคราช นะ ไอ้ช่วงนี้ นะ เขาเชื่อเรื่องหมอดูนะ อ่ามีอะไรก็จะไปหาหมอดูอย่างเงี้ย ไอ้ช่วงนั้นนะ เมียอยากชื่อผลเนาะ อ่า วันหนึ่งทะเลาะกันอย่างรุนแรง แม่ยายก็เลยเข้าไปห้าม ฮะ ก็เลยถามไอ้ช่วงมึงไปไอ้ผลไปทำอะไรมึงทำไมทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้ ฮะ ลูกเขยก็เลยบอกว่าแม่ไม่รู้ไง ขนาดพยากรณ์เขายังบอกฝนจะทิ้งช่วงว่างั้น ฮะ เห็นไหม คนเชื่อ นะ เพราะฉะนั้น แม้แต่เราก็ตามเราก็เชื่อในบุญในบาป ในดีในชั่ว นะ เพราะฉะนั้นความเชื่อความเห็น ย่อมเป็น ของธรรมชาติธรรมดา ทางก็มีหลายสายมีหลายเส้น นะ สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้า ก็อยู่ ท่ามกลางความเชื่อ ของหลายๆลัทธิหลายๆศาสนาเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้น <coughs> ขอให้พุทธบริษัทหรือเพื่อนๆผู้เกิดร่วมแก่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนาะ จงมีสติมีปัญญาเนาะ <coughs> ส่วนความเชื่อ ของพวกเราพุทธบริษัทนี้ นะ เชื่อใน พระพุทธพระธรรมเชื่อในพระสงฆ์ หรือเรียกว่ารัตนตรัยเนาะ เชื่อว่ากรรมดีทำดีดีทำชั่วชั่ว กรรมะคือการกระทำเนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะ มันเหนือความเชื่อ เหนือความเชื่อ เหนือเหตุเหนือผลหรือเรียกว่าเหนือโลกนะ ศีลสมาธิปัญญาอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เนาะ มีแต่ศาสนาพุทธเท่านั้น นะ ที่สอนเรื่องพวกนี้ ไม่ได้สอนกันให้เคลิบเคลิ้มไปสวรรค์ไม่สอนให้กันรวย ฮะ สอนถึงความดับทุกข์รู้แจ้งในเหตุของทุกข์ นะ หรือเรียกว่าอริยสัจสี่นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะ ทุกข์หมายถึงเวทนา ผัสสะต่างๆที่เกิดขึ้นสู่ใจเป็นอารมณ์ เนาะ เรียกว่าเวทนาเนาะ ส่วนสมุทัยคือเหตุของทุกข์ เมื่อทุกข์นี้เหตุของทุกข์นี้คือความคิดปรุงแต่ง หรือเรียกว่าสังขารสังขารา ความปรุงแต่งนี่แหละ คือสมุทัยคือการเกิด เกิดเป็นอะไรมันก็ทุกข์อย่างนั้นแหละเพราะเกิดมาตายเกิดมาแก่ ฮะ เพราะฉะนั้น การฝึกสติฝึกปัญญาฝึกอบรมฝึกสมถะหรือเรียกว่าวิปัสสนาด้วย นั่นแหละคือ เข้าไปเห็นทุกข์เข้าไปรู้แจ้งในเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็รู้แจ้งในความดับลงแห่งเหตุนั้นๆจะเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์หมดแหละเป็นเทวดาก็ทุกข์แบบเทวดา นะ จำไว้ ศาสนาพุทธเราสอนอย่างนี้ นะ อ่ะ การฝึก ถ้ามันผิดแล้วเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว นะ มันก็ยาก ทางสายอื่นมีนะแต่เป็นทางตัน ทางสายนี้ มีสายเดียวเท่านั้นคือศีลสมาธิปัญญานั่นแหละคือมรรคที่แท้จริง การอบรมสติอบรมปัญญา ด้วยอานาปานสติสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดอะไรก็รวมอยู่ในอานาปานสตินี่แหละ นะ ฉะนั้น นะ จะนับถืออะไรก็นับถือไปเถอะ นะเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ศาสนาพุทธเราให้พึ่งตนนั่นแหละคือพึ่งธรรม นะอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ ฉะนั้น นะ พยายามฝึกตน แก้ไขตน มองไปสู่ในกายตนนั่นแหละเขาเรียกว่าผู้มีปัญญาเนาะ ไม่ส่งจิตออกนอก เพราะการส่งจิตออกนอกมันเป็นสมุทัย การส่งสติเข้าไปภายในเรียกว่ามรรค นะ เพราะฉะนั้น พวกเรา นักปฏิบัติ นะ อย่ามัว ไปสงสัย สิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่เลยเพราะความสงสัยก็คือความคิดของเรานี่แหละ อยู่ไม่เป็นสุข นะ หลวงตาเคยอุปมาให้ฟังว่าความคิดเนี่ยเปรียบเหมือนขี้เรื้อน เห็นไหมหมาเป็นขี้เรื้อน วิ่งไปนอนตรงนั้นตรงนี้มันคิดว่ามันจะหายคัน นะ ที่จริงก็ นอนที่ไหนมันก็คัน ความคิดก็เหมือนกัน ถ้ายังหลงติดอยู่ในวังวนความคิดนี้นะ จะไปอยู่สถานที่ใดไปอยู่วัดไหน ก็ทำได้ อย่างเดียวคือไปทุกข์อยู่ตรงนั้นที่วัดนั้นที่สถานที่นั้น เพราะความคิดเนี่ยเปรียบเหมือนขี้เรื้อน เหมือนหมาขี้เรื้อน เมื่อความคิดสงบลง เหมือนเรารักษาขี้เรื้อนหายอยู่ตรงไหนมันก็สงบอยู่ที่ไหนก็ไม่คัน เนาะ เพราะฉะนั้น นะ ขอให้พวกเราดู ลมหายใจดูความคิด ดูลมเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมเนาะ นั่นแหละนะ
หลวงตาครับเขาถามเรื่องญาณมาครับ
อ่า
จากคุณมาร์ท ปล่อยว่างจากจิตคิดแล้วได้ ฌานกับพิจารณาจิตคิดแล้วได้ฌานต่างกันยังไงครับเกี่ยวกับตัวบุคคลไหมครับ
เกี่ยวนั่นเป็นความเชื่อ ฮะญาณกับฌานเนี่ยคนละเรื่อง ญาณเนี่ย เรียกว่าญาณะหรือญาณนะแปลว่ารู้ ฮะ ญาณนี่ก็มีหลายนะญาณตรงเตงก็มี ฮะ จริงไหม อ่าคำว่าญาณ หย่อนญาณแต่ญาณะญาณตัวนี้แปลว่ารู้ นะส่วนฌานเนี่ยเป็นคำกลางๆแปลว่าเพ่ง นะ ถ้าเราเพ่งอยู่นะไม่ว่าอารมณ์ใดก็ตามนั่นเรียกว่าฌาน นะ นี่ต้องเข้าใจคำว่าฌานไม่ได้หรอกแค่เราเพ่ง ไม่มีใครไปได้ฌานหรอกได้ญาณหรอกแค่เพ่งอันนั้นก็คือได้ ในความหมายของภาษา เหมือนเราจับอยู่ในลมหายใจเนี่ย พระพุทธเจ้าเขาบอก นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอมีสติอยู่ในลมหายใจจิตจะไม่ห่างจากฌานเห็นไหม จำไว้ เพราะฉะนั้น ฌานแปลว่าเพ่ง ส่วนญาณนะอ่า อ่าแปลว่ารู้นะไม่ใช่คิดนะ ความคิดเนี่ยเป็นสังขาร เขาเรียกว่าจิตสังขาร อย่าเข้าใจผิดไปนั่งพิจารณาคิดโน่นคิดนี่อยู่มันก็เป็นเพียงความคิด นะ ทำไม ถ้าไปนั่งพิจารณาอยู่ไม่ต้องมาฝึกหรอก ก็อยู่บ้านมันก็คิดพิจารณาอยู่แล้ว ฮะ การเห็นคิดกับการคิดว่าเห็นเนี่ย คิดว่ารู้ก็รู้ว่าคิดนี่มันต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาญาณ หรือเรียกว่าสัตตญาณ นะก็เห็นความเกิดขึ้นอยู่นี่เรียกว่าสัตตญาณในภาษาอภิธรรมเขาเรียกสัตตญาณ เนาะ ญาณเก้าญาณสิบหกเนี่ยในภาษาที่อภิธรรม สัตตญาณ ก็เห็นความเกิดขึ้นอยู่ เห็นความดับลงอยู่ซึ่งความคิดนี่ นะ ต่อไปก็พังคานุปัสสนาญาณนี่เขาเรียกญาณ วิปัสสนาญาณพังคานุปัสสนาญาณก็เห็นความคิดเกิดขึ้นอยู่ก็พังลงไปเห็นมันดับลงอยู่ นี่แหละของซึ่งความคิดนี่แหละ นะ อ่า นี่เรียกว่าพังคานุปัสสนาญาณ อ่า ส่วน เห็นความเกิดขึ้นและดับเกิดดับเกิดดับเรียกว่าอุทยพยญาณ อ่าในภาษาอภิธรรม นะ จำไว้ก็เห็นความคิดนี่แหละเกิด ไม่ได้เห็นอย่างอื่น นะ เพราะฉะนั้น นะ ญาณตัวนี้เรียกว่าวิปัสสนาญาณตามภาษาอภิธรรม ส่วนเราไม่ต้องไปรู้จักชื่อมันก็ได้ นะเพียงเห็นแต่ความคิดเกิดขึ้นเกิดขึ้นให้รู้ให้ทันกลับมาอยู่ในลมหายใจเข้านี่วิธีนะได้ทั้งสมสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวกันนะ ทำไว้ จิตในจิตจิตเห็นจิตนี่ในภาษาสติปัฏฐานสี่ จิตเห็นจิตจิตตัวหนึ่งก็คือสติจิตตัวหนึ่งก็คือความคิด คือจิตตสังขาร อ่าเห็นไหม รู้เท่าทันจิตนี่ก็รู้เท่าทันความคิดนี่แหละนะ อ่า
นะครับ ขออีกคำถามครับ
อ่า
จากคุณทีครับ นั่งสมาธิมีตัวเลขลอยมาให้เห็นเป็นสีทอง แล้วหวยก็ออกสามตัวบนตรงๆ ทั้งที่จิตไม่ได้คิดอยากเห็นแบบนี้เรียกว่าสภาวะอะไรครับ
โอ้ อย่าลืมนะตัวนี้ นี่แหละตัวมันพาให้หลงอยู่หลวงตาก็เคยเคยพูดเรื่องนี้ตลอดเนาะ อ่านั่งอยู่ นี่นะหลวงตาไม่เห็นตัวเป็นสีทองแต่หลวงตาเห็นเป็นสีเขียวสีน้ำเงินตัวของเลขเนี่ย ลอยมาตามอากาศเนี่ยเนาะแล้วหวยก็ออก อ่าพอมาเห็นอีกทีก็ทนไม่ได้ก็ไปบอกโยมเห็นไหมเขาเรียกว่า มันจะมีกองทัพพญามารสิบกองทัพสุบสิบขุนพลพญามาร ตัวที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเอาฤทธิ์เอาเดชนี่แหละ นะเขาเรียกว่าเมื่อเขาไปถึงความสงบนะเริ่มมีกำลังนะจิตตัวนี้จะสร้างนิมิตขึ้นมานะอ่าเป็นตัวเลขตัวหวยเห็นโน่นเห็นนี่มั่งนะเราก็จะไปหลงยึดเห็นไหม เอาความอัศจรรย์พันลึกตัวนั้นที่จริงมันเป็นเรื่องธรรมดามาก ที่จิต จิตใจเราเนี่ยเมื่อถูกอบรม เป็น มีญาณมีฌานแล้วครบบริบูรณ์นะ มันก็จะเกิดเรื่องวับวับแวมแวมพวกนี้ขึ้นแล้วก็เราก็ไปตะคุบไปยึดเอามา แล้วก็จะหลงไปด้วยกันเพราะว่าคนมันชอบนะ บอกหวยเนี่ยเห็นไหม ขนาดเมื่อวานนี้หลวงตา ไม่ได้บอกหวยไม่รู้ด้วยซ้ำ เขายังว่า หลวงตาบอกหวยหกเจ็ดว่างั้น ที่จริงหลวงตาไม่ได้บอก หลวงตาก็เช็คไมค์ดูแค่ว่า อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดอย่างเงี้ย ฮะ เขาก็ไปตีหวยเป็นหกเจ็ดซะ ถ้ากูบอกแปดเก้ามันก็จะไม่มีปัญหาหรอก นะ จริงไหมหลวงตาแค่เช็คไมค์ อ่าว่าโลโลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดอย่างเงี้ย คือเว้นวรรคไว้หน่อยหนึ่ง แค่นั้น นะแล้วก็บอกด้วยว่ากูไม่ได้บอกหวยนะอย่างเงี้ย นะ กูเช็คไมค์ดูนะ อ่า อ่าเหมือนเมื่อวานเนี้ย ฉันเสร็จ อ่าพวกนั้นพวกอยู่ข้างในกำลังเทศอยู่ ครูบาฉ่ายกำลังเทศ นินทาหลวงตาอยู่ อ่ากำลังนินทาอยู่ดีๆหลวงตาก็ไปโผล่อยู่ตรงนั้นจอดรถพอดีกำลังพูด นะเขาก็เออ เลยที่จริงหลวงตาไม่รู้หรอก แค่หลวงตาก็อยากไปเฉยๆอ่าตั้งแต่เขาไปฉันข้าวที่นั่นหลวงตาก็ไม่เคยไปสักครั้งแต่อยู่ๆโผล่ไป เมื่อวานนี้เขาก็ว่าหลวงตารู้อีกแหละ ทั้งที่กูว่าไม่รู้อะไรเลย แต่กูคิดว่ากูลองแวะไปสักเช้าสิอย่างเงี้ยฉันเสร็จกูรีบไปเลย นะ เมื่อวานเนี้ย นะนี่ ที่จริงหลวงตาไม่ได้รู้อะไรเลยคนก็ไปตีความ แค่กูเช็คไมค์เฉยๆว่า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดอย่างเงี้ยเขาก็ตีหวยแต่เขาก็โอนตังมาด้วย สี่พัน บาทเขาถูกหวยหกเจ็ด เห็นไหม มันก็เป็นเรื่องประหลาดนะเมื่อวานนี้เนาะ งั้นก็ยังไงก็ถูกไม่ถูกก็ได้โอนตังมาทำบุญก็ขออนุโมทนา เนาะสาธุการด้วยกับคนที่ถูกหวยนะ แต่หลวงตาไม่รู้จริงๆยอมรับโดยสดุดีเนาะไม่รู้จักหวยจากอะไรหรอกนะ ถ้าอยากให้หลวงตาบอกหวยเนี่ยไม่ยากหลวงตารู้หมดแหละทั้งข้างล่างข้างบน นะ สองตัวสามตัวนะ มามาถามได้เลยบอกจริงๆนะแต่ต้องมาถามตอนห้าโมงเย็นของวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก นะกูจะบอกให้ นะ เพราะว่านอกนั้นกูไม่รู้ นะ แต่ว่าคนมันจะไปตีถูกเนาะ จริงไหมล่ะ อ่ามันก็ไปจับเอาหมดแหละใกล้ๆพวกพวกนี้เก่งตัวเลขเนาะ ความเก่งกาจของเขาไปตีแล้วยังไงว่าหกเจ็ด เนาะ ก็ขอสาธุการด้วยเนาะยินดีด้วย นะ นะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดวรัสโสยถามณีโชติรัสโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินาสตุมาเตภววันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจตารโร ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ โอ้เกือบบรอด เมื่อย